สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาตามผลออกวันที่ 23 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ แนวทางลาวสามัคคีลาว VIP แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ เมื่อวานนี้ลาวสามัคคีผมให้เด่นที่ 9 กับ 5 นะครับ ให้เด่นที่ 9 กับ 5 ก็ผลออกนะครับ ออก 19251 นะครับ 19251 ใครนำ 9 กับ 5 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ 9 กับ 5 นะครับ ส่วนตัวเจาะ ผมเน้นในที่ 5 เนาะ เจาะไม่เข้านะครับ 51 ไม่เข้า ส่วนตัวที่เข้าไปเข้าที่ 92 ตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ ลาวสามัคคีนะครับ เข้าที่ 92 กับเรามาดู ก็ถือว่าเข้าวิ่งลูดนะครับ แล้วก็ตัวเจาะ 92 นะครับ ลาวสามัคคีนะครับกลับไปกันต่อที่ลาว VIP นะครับ ผลออก 541 55 นะครับ ก็เน้นให้ที่ 8 นะครับ เลขเด่น 8 กับ 5 เน้นให้ที่ 8 8 ไม่มา มาตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ ก็มาเลขวิ่งบนนะครับ แล้วใครนำ 5 ไปวิ่งไปลูดนะครับ ก็เข้านะครับ ข้อที่ 5 นะครับ จับให้ที่ 85 เนาะ 85 ไม่เข้านะครับ เลขมันมาเบิ้ลนะครับ กับก็ถือว่าเข้าวิ่งลูดที่ 5 ตัวเดียวนะครับ ลาว VIP นะครับ กลับไปกันต่อที่แนวทางลาวสตาร์ แนวทางลาวสตาร์ VIP นะครับ ผลออกนะครับ 32786 นะครับ 3286 นะครับ ก็เจาะให้แล้วก็กลับหัวไปเนาะนะครับ กลับหัวไปจับให้ที่ 98 ออก 6886 นะครับ ก็ถือว่าลาวสตาร์วีหลุดนะครับ สตาร์วีหลุดครับเราก็มาตามกันต่อนะครับ มาตามกันต่อวันที่ 24 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับแนวทางลาวสามัคคีลาว VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ ครับ ก่อนที่เราจะไปรับแนวทางนะครับ ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับอาเหม่งเลขมารวยนะครับ ก็ไม่ได้ ลงแนวทางนะครับใน Facebook นะครับ TikTok ก็ไม่ได้ลงนะครับ ก็รับชมแนวทางช่องทางเดียวคือช่อง YouTube ช่องอาเหม่งเลขมารวยเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีเพจนะครับ ครับเรามาตามแนวทางลาวสามัคคีนะครับ ก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ ก็เอาผลที่ออกแล้วนะครับ ก็มาหาตามสูตรนะครับ ก็หาเลขเด่น ก็เป็นการบวกลบคูณหารนะครับ ท่านในที่ชอบแนวทางเลขคำนวณนะครับ ก็นำแนวทางไปใช้ได้นะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ชอบนะครับ ก็ผ่านนะครับ ก็เราไม่มีใครรู้นะครับว่าผลออกอะไรนะครับ ก็เป็นการ คิดสูตรนะครับ ก็พูดง่ายๆ ตามที่คนก็พูดกันเนาะในคอมเมนต์ก็เลขเดานั่นแหละนะครับ แต่ว่าการลงแนวทางก็เป็นสูตรนะครับ ก็ FC สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็คงทราบดีนะครับ ท่านที่ติดตามผมมานะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่าแนวทางก็มันก็ยังเดินดีอยู่นะครับ ก็มีเข้ามีหลุด ก็มีเข้ามั่งหลุดมั่งนะครับ แต่ก็ผมก็เชื่ออย่างนะครับว่าท่านที่เข้ามาติดตามแนวทางของผมนะครับ ผมก็ว่าเชื่อว่า ในรอบ 1 สัปดาห์หรือครึ่งเดือนนะครับ ผมเชื่อว่าท่านถูก อย่างน้อยนะครับ แนวทางที่ผมลงให้ทุกวันนะครับ 15 วันผมก็เชื่อว่าท่านน่าจะถ้าท่านเล่นนะครับ ก็น่าจะถูกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 7 ถึง 8 งวดนะครับ เพราะว่า แนวทางของผมมันเข้า พอมันเข้า ยาวนะครับ เวลามันหลุดก็หลุด 1 หลุด 2 แค่นั้นเองนะครับ แนวทางอื่นก็เข้านะครับ ถ้าใครเล่นทั้งหมดนะครับ ตามแนวทางที่ผมวางนะครับ ผมก็เชื่อว่าท่าน ได้นะครับ ครับเรามาดูลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคีวันนี้ผมให้เด่นวิ่งลูดนะครับ เด่นวิ่งลูดที่ 3 กับ 4ครับเด่นวิ่งลูดที่ 3 กับ 4 เจาะให้ 3 ชุดเหมือนเดิมนะครับ 3 2 3 6แล้วก็ 3 9 จุด 3 ตัวก็ 9 3 2นะครับ กับเรามาดูตัวเน้นนะครับ ผมเน้นให้ที่ 3 นะครับ เน้นให้ที่ 3 ลาวสามัคคีนะครับออกพร้อมกับ ลาวพัฒนานะครับใครก็จะเลือกเล่นลาวพัฒนาหรือว่าลาวสามัคคี ก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะเล่นทั้งสองแนวทางก็ได้นะครับ ครับส่วน3ตัวนะครับผมจับที่932 932นะครับ ครับ ไปกันต่อที่แนวทางลาว VIP นะครับผมให้เด่น ที่2กับ8นะครับ เด่นที่2กับ8ก็จับให้3ชุดเหมือนเดิมนะครับก็มี80 81แล้วก็85ชุด3ตัวก็380นะครับมาดูตัวเน้นผมเน้นในที่8นะครับ ก็เหมือนทุกคลิปแหละครับ ที่ผมลงแนวทางให้นะครับใครไม่ชอบ8ก็จับที่2นะครับตัวประกบอยู่ด้านหลังนะครับ อย่างผมจับให้80 81 85นะครับส่วน2ก็ ใครชอบ2ก็จับ20 21 25นะครับชุด3ตัวก็380นะครับ กลับไปกันต่อที่ ลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้ให้เด่นที่9กับ1ได้ตัวเดิมนะครับได้9กับ1ตัวเดิม เมื่อวานนี้ผมก็ให้9กับ1เนาะหลุดนะครับ กับหัวเป็น98เอ้ยเป็น68นะครับออก มาดูวันนี้ผมก็เน้นให้ตัวเดิมนะครับจับที่9นะครับ93 95แล้วก็96 3ตัวนะครับจับที่069หรือท่านที่จะชอบ1ก็จับ91ก็ได้นะครับ169ก็ได้นะครับ ที่ผมจับเลขเยอะเกินนะครับมันก็ พอหลุดมามันเสียเยอะนะครับงั้นจับวัดใจไปเลยเนาะจับแค่นี้พอนะครับ ตัวที่เน้นผมเน้นให้ที่9นะครับ3ตัวนะครับ069ครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับ วันที่ 24 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับแนวทางลาวสามัคคีลาว VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ ครับเลข ทุกแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับส่วนตัวที่ผมเน้นนะครับก็มันอาจจะไม่มา ก็ได้อาจจะมาตัวที่ผมไม่เน้นให้ก็ได้นะครับ ก็ให้สมาชิก FC นะครับก็พิจารณาดูเอานะครับ ว่าท่านชอบตัวไหนนะครับก็เล่นตัวนั้นนะครับ ถ้าจับทั้งหมดนะครับตามสูตรนะครับมันก็จะได้6ชุดนะครับ แต่ละแนวทางนะครับจะได้6ชุด ผมเลือกจับเอาตัวที่ผมเน้นให้เท่านั้นนะครับส่วนตัวที่ผมไม่เน้นท่านก็จับได้นะครับตัวประกบนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ อย่างชุดนี้ผมจับที่3 2 3 6 3 9นะครับ ส่วนท่านชอบ4ท่านก็จับ4 2 4 6 4 9นะครับทุกแนวทางหรือท่านจะนำไปวินนะครับเลขทุกตัวในทุก เลขทุกตัวที่อยู่ในแนวทางนะครับแต่ละแนวทางนะครับสามารถนำเอาไปวินได้นะครับ ครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ผมทวนให้อีกรอบเนาะลาวสามัคคีให้เด่นที่3 4นะครับเน้นให้ที่3นะครับ ส่วนตัวเจาะก็3 2 3 6 3 9นะครับชุด3ตัวก็9 3 2นะครับ ไม่ชอบ3จับ4นะครับ4 2 4 6 4 9นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว VIP นะครับให้เด่นที่2กับ8นะครับเน้นให้ที่8ส่วนตัวเจาะนะครับเจาะที่80 81แล้วก็85นะครับชุด3ตัวก็380นะครับไม่ชอบ8จับ2นะครับส่วนตัวประกบอยู่ด้านหลังก็20 21 25นะครับ กลับไปกันต่อที่แนวทางลาวสตาร์วีนะครับผมให้เด่นที่9กับ1นะครับเน้นให้ที่9นะครับส่วนตัวเจาะก็93 95 96นะครับ3ตัวก็069นะครับไม่ชอบ9จับ1นะครับ1ก็เป็น13 15 16นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 24 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับโชคดีทุกท่านนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับและก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ